การปิดห้องหารือนี่ต้องบอกว่าเป็นการประชุมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะเป็นการประชุมที่ไม่มีการถ่ายทอดสดด้วยเดี๋ยวเหตุผลคืออะไรเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้ในการประชุมนะคะก็มีนายฉลาดขำช่วงสสร้อยเอ็ดประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุม การประชุมเพื่อพิจารณาข้อร้องเรียนตรวจสอบการทำหน้าที่ของกกต.กรณีที่มีกลุ่มสวสำรองเข้าร้องเรียนเรื่องการหัวเลือกสวซึ่งการชี้แจงในวันนี้นะคะมีกลุ่มผู้สมัครสวในฐานะผู้ร้องแล้วก็มีผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กกต.ส่งร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขากกต.เข้ามาร่วมรวมไปถึงมีหน่วยงานต่างๆภายในกกต.เข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการของสภาชุดนี้ด้วยนะคะ พลตำรวจโทคำรบระบุว่ากกต.ทบทวนการยกคำร้องข้อร้องเรียนต่อเลขาธิการกกต.กรณีที่มีผู้ตรวจการเลือกตั้งทราบว่าจะมีโพยและแจ้งเลขาธิการกกต.ให้ระงับการเลือกแต่ปรากฏว่าเลขาธิการกกต.กลับละเลย ทั้งนี้ก่อนที่รองเลขาธิการกกต.จะชี้แจงค่ะก็เป็นการชี้แจงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตนเองนั้นนะคะจังหวะนั้นก่อนที่จะได้ชี้แจงปรากฏว่านายสุทธิชัยจรูญเนตรสสอุบลราชธานีพรรคภูมิใจไทยในฐานะรองประธานกรรมาธิการได้เสนอให้ที่ประชุมดำเนินการประชุมแบบลับระหว่างผู้ร้องและผู้ถูกร้องเหตุผลคือเรื่องดังกล่าวมีความสำคัญและสังคมให้ความสนใจกรรมาธิการหลายคนต้องการจะซักถามและแสดงความเห็นจึงขอยังไม่เปิดเผยเพราะถ้าหากมีการเผยแพร่สดการชี้แจงของผู้ร้องและผู้ถูกร้องค่ะหมายถึงกลุ่มสวสำรองในฐานะผู้ร้องนะคะแล้วก็ผู้ถูกร้อง ทางกกต.นั่นเอง ทั้งสองฝ่ายนี้อาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ทางกรรมาธิการเลยบอกอ่ะขอให้มีการประชุมลับได้ไหมปิดห้องหารือไม่ให้ไม่ให้เผยแพร่ถ่ายทอดสดค่ะ และก่อนการประชุมนะคะนางสาวกุสุมาลวตีสิริโกมุตสวสำรองเปิดเผยว่าตนเองได้เดินทางมาที่สภาผู้แทนราษฎรก่อนวันเลือกสวอันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านะคะคุณผู้ชม นางสาวกุสุมาลวตีเนี่ยบอกว่าในตอนนั้นที่เดินทางมาสภาคือมาเจอกับหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ทุกคนรู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้หมายถึงกระบวนการการหัวเลือกสวรวมไปถึงอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคนหนึ่งเพื่อขอความเมตตาและขอคะแนน ซึ่งรัฐมนตรีช่วยคนดังกล่าวค่ะ ได้พาตนเองไปสวัสดีกับหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังมีการให้แลกไลน์กับเลขานุการเอาไว้ด้วยรวมถึงโทรไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดอำนาจเจริญคุณผู้ชมจำตัวละครนี้ดีๆนะคะที่คุณกุสุมาลวตีอ้างถึงนะคะผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งบอกว่าเป็นคนสำคัญที่ทำโพยทุกโพยแต่เขากลับบอกว่าสวสิบคนเต็มในกลุ่มสิบสี่เต็ม
อืม
แสดงว่ามีการจัดโผกันไปเสร็จแล้ว นี่คือเหตุการณ์ณวันก่อนเลือกสวตามข้อมูลที่คุณกุสุมาลวตีบอกนะคะ คุณกุสุมาลวตีบอกด้วยว่าอ้าวแล้วพอถามว่า เต็มแล้วหรือผู้หญิงคนดังกล่าวผู้หญิงคนที่ อำนาจเจริญนะคะ ก็ยังถามว่าจะเป็นสวตัวจริงหรือจะเป็น voter ล่ะ คุณกุสุมาลวตีในตอนนั้นตอบกลับไปว่าตนเป็นสสมา สามถึงสี่ สมัยมีศักดิ์ศรีดังนั้นขอไม่เป็น voter ผู้หญิงคนนั้นจึงกล่าวต่อว่าสวหนึ่งคนใช้ voter สี่ร้อยคน ซึ่งวันนั้นคุณกุสุมาลวตีบอกเลยนะคะตนเองไม่เข้าใจค่ะอะไรคือหนึ่งคนใช้ voter สี่ร้อยคนแต่วันนี้เข้าใจแล้วมี voter เป็นหมื่นคนกว่าจะได้สวซึ่งเป็นกระบวนการในการเลือกสวที่ตรงกับที่หลายฝ่ายชี้แจง ก่อนจะย้ำด้วยว่าที่เธอกล้าออกมาพูดเพราะเธอมีหลักฐานค่ะหลักฐานที่คุณกุสุมาลวตีอ้างถึงคือเธอบอกนะคะว่าในโทรศัพท์มีเสียงผู้หญิงคนดังกล่าวที่อำนาจเจริญด้วยเหมือนกับมีการบันทึกเสียงเอาไว้มีรูปถ่ายกับหัวหน้าพรรคการเมืองซึ่งเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วย ก็อยากจะให้นำข้อมูลเหล่านี้ไปชี้แจงที่ศาลค่ะดุเดือดมากจริงๆนะคะ